ดีใจดีใจมากดีใจมากผมว่าหมายถึงว่า จริงๆผมไม่ได้ไม่ได้อยู่อยู่อ่ารอฟังผลเมื่อคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าง่วงเจ็ตแลกมาก <laughs> ก็เลยตื่นตื่นมาพอตื่นมาก็เหมือนกับว่า ได้รับข่าวดีอะไรเงี้ยผมว่า ผมว่ามันเป็น คือไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกไงผมว่ากับกับตัวผมเองนะผมดีใจมากผมดีใจมากเนี่ยดีใจกับกับหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมากๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่า ดีใจที่ที่มีโอกาสได้ได้มาทำงานในหนังเรื่องนี้ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมันก็มันก็ไปไกลกว่าที่ผมว่า ทีมงานแล้วก็ผมด้วยทุกๆคนอะไรเงี้ยคิดไว้มากว่ามันจะสามารถเข้ารอบนี้ได้อะไรเงี้ยไปถึงแบบสิบห้าเรื่องอะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็ ก็เกินคำอธิบายนะหมายถึงว่าตอนตอนที่เราทำเราเราไม่ได้คิดถึงปลายทางขนาดนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็แค่อยากจะทำให้ให้สิ่งนี้มันออกมาออกมาดีที่สุดออกมาเป็นเหมือนกับที่เราตั้งใจฝันไว้กับทีมงานทุกคนที่สุดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่า ผมผมโชคดีมากที่ที่ที่ได้มาทำหนังเรื่องนี้ขอบคุณก็ขอบคุณทาง จี ดี เอช ขอบคุณพี่พัฒน์อะไรเงี้ยที่ชวนผมมาทำหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยผมว่า <coughs> ผมโชคดีอ่ะโชคดีที่ที่ ที่เขาชวนผมอ่ะ
อืม
ผมผมรู้สึกอย่างนี้นะผมว่าผมโชคดีที่เขาชวนผมอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่า ผมว่าหนังเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จได้ได้ด้วยได้ด้วย <coughs> ทีมงานอีก อีกเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะที่ที่ที่ผมอาจจะเป็นเป็นเป็นส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ ในนั้นหรืออาจจะน้อยกว่านั้นอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าดีใจที่เหมือนกับว่าเราได้แบบติดขบวนเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
หนังเรื่องนี้มันให้อะไรกับกิ้นบ้าง
โหหลายอย่างเลยครับหลายอย่างผมว่าผมว่ากับกับตัวหนังเองอะไรเงี้ยกับการทำงานอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน มันไปสร้างตะกอนความรู้สึกใหม่ๆใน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 ความรู้สึกในความคิดของเราด้วยอะไรเงี้ยเรื่องของครอบครัวเรื่องของ อ่า องค์ประกอบต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเราในชีวิตของของของเราในฐานะ คนคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงในการทำงานเราก็มีโอกาสได้ทำงานกับกับคนเก่งๆวิธีการคิดมุมมองการทำงานแบบใหม่ๆอะไรเงี้ยที่ที่ผมว่ามันอาจจะมีหลายๆอย่างที่ ที่ผมไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนอะไรเงี้ยรวมถึงหลังจากที่หนังมัน มันมันมีโอกาสได้เดินทางในเส้นทางของมันอะไรเงี้ยมันก็พอพอพอเราเราเรามีโอกาสได้ทำงานหนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้มันไปเราก็เหมือนกับว่าเราก็มีโอกาสได้ติดขบวนแบบไปไปเจอประตูใหม่ๆในการทำงานด้วยอะไรเงี้ยได้รับโอกาสใหม่ๆมีคนเหมือนกับว่า อ่า ชวนเราไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยผมว่ามันมัน มันมันค่อนข้างเป็นงานที่ ที่เป็น milestone ที่ใหญ่ของของชีวิตผมมากๆงานหนึ่งอะไรเงี้ยกับการได้ทำงานหนังเรื่องนี้กับทีมงานเหล่านี้ทุกคนแล้วก็เหมือนกับว่าในในช่วงจังหวะชีวิตนี้ในช่วงเวลานี้ที่เหมือนกับว่า รวมถึงการที่ได้เจอกับคนที่รักหนังเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนที่ที่ ที่มีส่วนกับหนังเรื่องนี้มัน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 เป็นเรื่องแบบ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะมันมันเป็นความพอดีมันเป็นความมันเป็นความแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่รู้จะอธิบายมันยังไงแต่ว่าหมายถึงว่ามันมันพอพอพูดถึงนึกถึงก็ก็รู้สึกว่า อมยิ้มอ่ะมีความสุขมากมีความสุขมากแล้วผมว่าทุกคนก็มีความสุข
อย่างตอนนี้มันไปได้ไกลสิบห้า
ครับ
เรื่องแล้วอะเราคิดไกลไปกว่านั้นว่ามันจะ
ครับ
ห้าเรื่องในสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยที่จะได้เข้ารอบเราแอบ
เออ
ก็อืม
ตอน ตอนนี้คือฝันไปถึงไหน
ลุ้นลุ้นเข้ารอบต่อไป
ครับ
เออ
ก็ จริงๆผมไม่ไม่ได้ฝันนะเพราะผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วสิบห้าเรื่องนี่ผมก็ ผมก็ไม่ได้ฝันนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามันมันมาไกลมากมันมาไกลมากอะไรเงี้ยจริงๆตั้งแต่ก่อนหน้านี้ด้วยอะไรเงี้ยการที่มันแบบ ไปสู่แบบเทศกาลต่างๆไปสู่ประเทศต่างๆหรือว่าหมายถึงว่า feedback ต่างๆสิ่งที่คนมอบกลับมาให้กับให้กับ คนทำหนังเรื่องนี้ทุกคนอะไรเงี้ยผมว่ามัน มันผมไม่ได้มีความคาดหวังว่าว่าหมายถึงว่ามันจะไป สู่ปลายทางไหนอะไรเงี้ยผมแค่รู้สึกว่าเราเราทำงานชิ้นนี้ออกมาแล้วแล้วทำมาอย่างที่เราในในช่วงเวลาที่เราทำเราเรามีความสุขกับมันมากเราเราเรา เราภูมิใจในงานนี้มากๆส่วนงานนี้มันจะพาเราไปที่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าผมไม่คาดหวังแต่ผมผมรอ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 ดูแล้วก็รอรอติดตามงานที่มันเดินทางไปของมันมากกว่า
แต่พี่กินลุ้นไหม
อย่างกิน
อะไรนะ
ลุ้นไหมเออว่าแบบ
ก็ลุ้นนะก็ลุ้นนะก็ลุ้นก็ก็
สิลุ้นสิ
ก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเลยเงี้ยก็ตื่นเต้นแล้วผมว่า
แต่กินเองเคยรับรางเคยเคยเคยรับรางวัลจากหนังเรื่องนี้มาหลายหลายหลายเวทีแล้วเหมือนกันนะ
กินจำได้ไหม
ครับ
กับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างกับความรู้สึกว่าเอ้ยเราอาจจะมีโอกาส ตรงนั้น
อืมผมผมว่า ผมไม่แน่ใจเลยหมายถึงว่าพอพอพอจริงๆแล้วผมว่า ภาพยนตร์อะไรเงี้ยหนังมันเป็นมันเป็นงานที่แบบ มันเป็นมันเป็นศิลปะที่ที่มันอาจจะไม่ได้มี มีเส้นมาขีดขนาดนั้นว่าหมายถึงว่าเราอาจจะรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ดีกว่าหนังเรื่องนี้ดีกว่าเราชอบองค์ประกอบนี้ของสิ่งนี้องค์ประกอบนั้นของสิ่งโน้นอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นเรื่องของ รสนิยมมากๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแบบอย่างอย่างหลานม่าไปมีโอกาสได้ไปบางเทศกาล บางเทศกาลเขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้เราเข้าไปอะไรเงี้ยผมว่าหมายถึงว่าในในในความเป็นจริงคือมันผมว่ามันมันมีความหลากหลายด้วยด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างทั้งปวงมากๆอะไรเงี้ยก็ ก็ รู้สึกว่าไม่อยากจะเอา อ่าเรื่อง อะไรต่างๆมามามาคาดหวังขนาดนั้นก็รู้สึกว่าถ้าถ้าถ้า ถ้ามีโอกาสได้เข้าไปก็ก็ถือว่าเป็นเป็นกำไรเป็นสิ่งที่แบบดีใจมากๆครับ
กินอย่างย้อนกลับไปอ่ะหลานม่าอะไรที่ยากที่สุดในหลานม่าที่เราจำได้อ่ะเพราะอย่างอาม่าบอกว่ายากที่สุดคือเดินเยอะ
ครับ
อย่างเราอ่ะที่ยากที่สุด
อืม
เขาบอกเขาเดินเยอะ
เดินเยอะอ๋อ
เออเอา
ยากที่สุดเหรอ ผมหมายถึงในการทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ในการที่ถ่ายขั้นตอนกว่าจะมา ปิดกล้อง
ผมผมว่าที่ยากที่สุดกับกับกับหลานม่าคือก่อนถ่ายทำ
อืม
คือก่อนถ่ายทำอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วผมว่าผมว่าหลานม่าเป็นงานที่พอไปออกกองแล้วอะ
ต้องลดน้ำหนักนั่น
สบายที่สุดเลย
อ่า
สนุกที่สุดเลยหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้มีความเครียด
อ่า
ไม่ได้มีความกดดันหมายถึงว่ามันอาจจะมีบ้างแต่ว่ามันน้อยกว่ากว่างานอื่นๆมากๆอะไรเงี้ยผมว่า ด้วยด้วย direction ของการทำงานด้วยมันอาจจะต้องการความเป็นธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่มันสำคัญคือการที่เรา เตรียมตัวเองให้เข้าไปเป็นตัวละครแล้วเอาทุกๆบริบทของการเป็นเป็นเป็นเอ็มเข้ามาสู่ตัวเราแล้วหมายถึงว่าเราสร้างชีวิตตัวละครให้ได้ให้ได้ให้ได้มันให้เขามีชีวิตได้มากที่สุดอะไรเงี้ยส่วนหลังจากนั้นผมว่าในในเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ที่ที่แบบโอ้โห
ให้
กระโดดตึกโหนสลิงหมุนตัวตีลังกาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมว่าแค่เราไปใช้ชีวิตแล้วก็หมายถึงว่าลงไปลงไปอยู่หนังเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่า ผมสนุกนะผมไปออกกองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าเราก็ไปใช้ชีวิตได้ได้แบบได้ไปเจอคนนั้นคนนี้ก็ก็รู้สึกเป็นวันที่ที่ happy มากก่อนก่อนทำหนังน่าจะเป็นช่วงที่ยากที่สุดครับ
อืมเมื่อกี้อาม่าบอกว่าคิดถึงหลานเอ็ม
เออเขาบอกว่าบอกฝาก
ผมคิด คิดถึงอาม่าแต๋วมากเลย
เออ
ไม่เจออาม่าแต๋วเลย
แต่มาแต่มาเขาบอกว่าเขาตัดชุดเรา
เขาแต่ชุดเราเขาบอกว่าเออเขาจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะ
เราเราต้องเคลียร์คิว
อาม่าแต่ชุดรอเห
ชุดเรา
อ่าเราตัดชุดรอไหม
รอ อ่า ไม่เหรอพี่ผมผมไปยืมชุดเอาดีกว่า เพราะว่าผม ผมขี้งกฮะผมผมไม่ตัดหรอกเดี๋ยวผมไปยืมเอามีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยแบบมีใครอยากจะสนับสนุนก็ติดต่อมาได้นะฮะ
ตรงนี้เราจะมีปรึกษาพี่พีมาเรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะแต่อาจจะน้อยนิดนึง
อะไรนะฮะ อาจจะถามถามบ้างอะไรเงี้ยถามบ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่คำตอบที่ได้จะเป็นคำตอบแบบอ่า กวนมากกว่าอะไรเงี้ยแกล้งมากกว่าอะไรเงี้ยใช่
โอเคงั้นฝากผลงานยิ่งดูยิ่งชอบกัน
ในฐานะที่เป็นนักแสดงวงการบันเทิงมันไปไกลรู้สึกยังไงบ้าง
คำถามใหญ่
ผมว่าผมว่าในในช่วง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามันมีสัญญาณที่ดี
ก็ต่อห้องกันเลย
ในในหลายๆอย่างในหลายๆองค์ประกอบเลยที่สำหรับสำหรับ งานไม่ว่าจะภาพยนตร์หรือซีรีส์หรืองานแสดงของของของไทยอะไรเงี้ยผมว่า ไม่ว่าจะเป็นการผมว่าที่ผ่านมานั่นแหละเราเราอาจจะเห็นว่ามันมีงานที่ที่มันสามารถเดินทางออกไปไกลได้มากขึ้นรวมถึงผมว่าคนในประเทศก็ให้ให้ความสนใจให้ความสำคัญกับกับงานในประเทศมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าเหมือนว่าโอ้โหหลังๆเราเห็นแบบหนังเข้าโรงมันมีมันมีมันมีผลตอบรับมีคนให้ความสำคัญกับมันมากขึ้นงาน อ่าซีรีส์งานละครอะไรเงี้ย มันก็ผมผมว่า ผมไม่รู้นะในความรู้สึกผมนะผมรู้สึกว่ามันมันมันดูเป็นอะไรที่ที่คนให้ความสำคัญมากขึ้นแล้วมันกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าอะไรเงี้ยด้วยด้วยภาพรวมนะผมรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นมันเป็นสัญญาณที่ดีอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าพอผมทำงานมาอะไรเงี้ยผมผมเจอกับ คนหลายๆคนที่ที่เขา ที่เขาเก่งแล้วเขาก็มีความสามารถแล้วเขาก็ อ่ารอวันแล้วก็โอกาสของเขาอะไรเงี้ยผมว่าการที่ในภาพใหญ่มันกำลังมันกำลังเติบโตและเดินไปข้างหน้าอะไรเงี้ยมันเป็นการเร่งที่จะทำให้เราได้เจอกับคนทำงานในทุกๆทุกๆหน้าที่ทุกๆองค์ประกอบ ได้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 เร็วขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วมันจะพาเหมือนกับว่าทั้งอุตสาหกรรมไปข้างหน้าจริงๆเลยครับ
ฝากผลงานยิ่งดูยิ่งชอบอีกที
ก็ฝากผลงานยิ่งดุยิ่งชอบด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะครับทาง YouTube Channel บิวกิ้น Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมทุกช่องทางนะครับแล้วก็ฝากเพลงอ่า Golden Hour ด้วยนะครับผมปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วแล้วก็ ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเช่นกันนะครับผมแล้วก็ฝากเพลงขอโทษละกันให้พีพีด้วยนะฮะแล้วก็ แล้วก็
มันทำไมล่ะมันทำไมเราต้องฝากให้ล่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
ทำไมต้องฝากให้กัน
ผมก็ทำทำมีน้ำใจ
ไม่จริงๆมันมีความเชื่อมโยงกันไหม